หลังจากนะครับผมเฮาเฮ็ดคันแรกเสร็จแล้วก็กินข้าวกินน้ำระหว่างทางแล้วก็มาฮอดวันคันที่สองนะครับ อยู่บ้านยางเจริญนะครับเดินทางขึ้นไปอำเภอพังโคนนะครับห่างจากไอ้วังสามหมอประมาณยี่สิบกว่าโลได้นะครับผม เสร็จจากนี้เขาก็ติไปบ้านพญายธรรมนะครับคันที่สามสี่สิบเจ็ดแรงสีน้ำเงินนะครับแต่ว่าเขามาติดอยู่นะครับ บ้านยางเจริญนะครับเส้นไปอำเภอพังโคนนะครับผมขวามือถ้ามาจากไอ้วังสามหมอนะไอ้ช่องสามหมอนะครับ ช่องเฮาว่าเออวังสามหมอดอกโอ้ยทั้งช่องทั้งวังนะครับรถใหม่ๆอยู่ ที่นี่ก็ได้ยงเช่น นี่แหละ อันนี้พอเราเห็นเรามักสี สีน้ำเงินนะครับเราก็สร้างมาเป็นเดือนนั่นแหละ อะไร เอาอย่าง สายไฟหอดแล้วพ่อ โอ้ยบ่หอดดอก สายไฟบ่หอดดอกพ่อ นี่ครับอยู่บ้านยางเจริญนะครับเดี๋ยวพุ่นบักขามคือเป็นตะเปรี้ยวแต่ว่าบัดนี้ไหม <laughs> นี่ครับสี่สิบแรงนะครับสีน้ำเงินเอาหนารถไปพุ่น เอารถไถมาพี่สุดเชิญ คันที่สองมือนี้ น่าจะได้สี่เครื่องอยู่นะครับมือนี้ คันที่สี่อยู่อำเภอเมืองอุดรนะครับจอดเดีย <laughs> นะครับ ติดถนนใหญ่เลยนะครับนี่ไปพังโคนนะพี่น้องเด้อ หกเหลือห้านะครับแล้วก็จะเหลือสี่นะครับไปเรื่อยๆนะครับ อย่าเอาประตูมันออกนะหามเด้อ <laughs> เดินตรงมาก่อน เนี่ยครับผม แล้วก็ถอยถอยดากไปถึงสูบ ใหม่ๆสีน้ำเงินบ้าคันนี้ยังรอได้ได้บาทเลยเนี่ย พอละ บ่ต้องเบียดหลายก็ได้ดอกรถมันแข็ง ตากแดดน้ำเนี่ยก็ได้ดอกอีพอ โอเค มันไกลโพดสายไฟมันไกล นะครับ เอาพี่เดะมาพี่อีกอย่ามาอีกอย่ามาอีก ห่วงมันอยู่นี่ก็ได้เนี่ย เบียดออกพี่เลยไม่ต้องขึ้นไปพุ่นดอก พอ โอเคพี่น้องเด้อ นะครับเดี๋ยวเขาติดตามนะครับผลงานของอู่ไพฑูรย์การเกษตรได้เลยนะครับผม เอฟ ซี นะครับทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับผม นะครับคุณ ลุงชิ้นเราเปิดเปิดประทุนอีกแล้วผมหลังจากเขาติดตั้งมาประมาณนะครับ ชั่วโมงกว่าก็เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้นะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด แยกระบบนะครับอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับผมเป็นคันที่สองของรอบไฟนี้ไฟขึ้น อุดรธานีนะครับผม นะครับคันที่สองแล้วก็คันที่สามก็สิไปบ้านพอทำนะครับผม ครับ กะสีน้ำเงินสวยๆนะครับโอ้ยงามอีหลีพี่น้องเด้อ นะครับเบิ่งเอารถ สวยมากนะครับเดี๋ยวจะยก กระทัดรัดนะครับลงตัวนะครับยกได้สูงตัวเชิญยกกระบอก สูงมึงดู รถพอแล้วก็พอได้นั่นหลายดอกครับ นะครับ การเกี่ยว ยกได้สูงนะครับผมบ่ต้องห่วง พอเมียเมียหัวอัดจระบีบ่ เอาเนื้ออัดจระบีมาอัดก็ได้ อันนี้พอเราจะทดลองนะครับมีผ้าพร้อมนะพี่น้องเด้อผ้าพื้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสองชั้นนะครับผูกหูกากบาท นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้ นี่ครับทีมงานอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับผู้ใดสนใจนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สอง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์หรือว่าอีกเบอร์หนึ่งนะครับศูนย์ หก หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สาม สอง หก แปดนะครับรับติดตั้งทั่วราชอาณาจักรไทยเลยนะครับผม นะครับหรือว่า ประเทศเพื่อนบ้านนะครับอยาก สนใจติดต่อนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับเพื่อสินะครับให้พวกผมข้ามไปติดตั้งบ่ว่าจะเป็นลาวพม่าหรือว่าประเทศใดๆล่ะครับผม นี่ครับ นะครับ กลับหลังหันมันแสงมันแดด หันไปหลังดีกว่า เดี๋ยวเรากลับหลังหันไปน้องเด้อมันมันนั่นแสงมันแยง นะครับว่าหันมันมันสะท้อนแสงพี่น้องเด้อ นะครับมันพี่น้องเห็นบ่เห็นชัดเจนนะครับ โอ้เอาอีกจักรอบลูกชิ้น อีกจักรอบกินข้าวมาเยอะหรอกว่าหันเนี่ย นะครับ นี่ครับจังหวะเสียบรับน้ำหนักได้หลายเท่นะครับเพราะว่าผมที่วางตำแหน่งไว้ให้นะครับบ่ให้ยาวจนเกินไปเพื่อว่าเขาจะได้รักษาสมดุลของตัวรถแล้วก็รักษาอุปกรณ์ทุกอย่างแหละเกี่ยวกับตัวรถของเขานะครับนี่ กระบอกกระใหญ่ยกได้หลายแท้นะครับ แตกเรียบร้อยครับผมแอนตาซินแจก ห้าร้อยบาทไปเลย <laughs> นี่ครับ นี่ปลดผ่าโชว์ เอาไม้ด้วยเอาไม้ด้วย บ่หันกล้องบ่เห็น ปลดผ่าโชว์ <laughs>
เอาไปเก็บให้นะ
เอาดินไปเก็บก่อนเอาดินไปเก็บก่อน เอาไปห่มมะขามแล้วนั่น นี่ครับผมอู่ไพฑูรย์นะครับคันที่สองของรอบนะครับ อุดรนะครับเด้อเรียบร้อยนะครับ ใต้ตัวห่มมะขามห่มมะขาม ละเทไปหันละ งาน <laughs> ยกใส่ดากเลยตุกให้พ่อเราเบิ่งดู ดากเลยแตน ปลดผ่าดูปลดผ่าดู มันล้มเหรอออกวะ ปั๊บเปิดพอ เอาเอาไปใส่ดากเลยแต่น นะครับสีสวยงามเดินระบบ นะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยทุกตับทุกมองนะครับผม การวางมือกับใกล้มือดีนะครับผมตัวดึงกับใกล้มือนะครับ นะครับการนะครับการเจ็บหลังปวดเอวของพี่น้องเขาเบิดทุกคนแหละครับผม พูนไปอีกไปอีกเออ นะครับซ้ำนี่กันเลยลุยแตนแล้วนะครับผม เอาละสิบล้อกับบอยูนะครับผม ตัวนี้
ถอดลงมาก็ได้ผ่านที่
อืมเอาเสียบเขาอีกก็ได้ไม่ต้องเอาไปไกลหรอกเอาซ้ำนี่แหละกำลังงาม เนี่ย โอเคพี่น้องไปพ่อกันอยู่บ้านพอทำต่อเลยนะครับคันที่สามอยู่ที่อำเภอศรีธาตุนะครับผม จังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นไหนเป็นไหนคือบ่
ยังก็ได้กัน นะครับ เอาลงกัน
เอาลงให้เราดู
รถเขาจอดรถเอียงนี่เออรายการ
ครับ รายการบ่ มันจอดรถเอียงเนาะจอดเห็นเรื่องคู่ไปเนาะ
ผมก็ตาโดนยุ
คือบ่คือบ่ ผ่านบ่พ่อ สั่งมาเป็นเดือนน่ะ <laughs> คืออยู่ดอกที่เนาะ
เขาก็ได้วันนั้นที่
ครับแมนซุปเขาก็ได้นั่นแหละ
ผ่านผ่านมากับแวะมาเบิ่งได้ล่ะ ผ่านมาติดตั้งเท่านี้ก็แวะมาถามข่าววันเนี้ย
ถ้ามันได้ผ่านมันก็แวะยุ่นแล้วครับนั่นแหละ
มาเบิ่ง ว่ามันห่างปานใดก็
ผลงานที อืม
มาซ่อมแซมตัวเนาะ
อืม ไปเรื่อยๆคือรถขายองค์แล้ว โอเคนะครับผม